ก็ได้แล้วนะครับ กับ เมนูปลาทูนะฮะ อันนี้ยำปลาทู และนี่ก็ชูชีปลาทูนะครับ แล้วนี่ก็ปลาทูทอด อันนี้ต้มยำปลาทูบอกเลยว่าน่ากินมากๆ เราขอชิมก่อนก็แล้วกันนะฮะ แซ่บ เปรี้ยว สวัสดีครับกับกายพาชิมวันนี้เราจะพาทุกคนมาชิมร้านร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นร้านที่ คนหัวหินนิยมมากินนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นร้านที่ราคาถูกแล้วก็ให้เยอะด้วยนะครับ ชื่อร้านปลาทูรวยจ้านี่ตรงนี้เลยด้านหลังเราเลย เดี๋ยวเราเข้าไปกินกัน ดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปจ้า แต่บอกเลยว่าอร่อยมาก โดยส่วนตัวมากินหลายรอบแล้ว ดูสิอันนี้อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ อุ๊ย ยำ หอย นี่น่ากิน ว้าว นี่ก็น่ากิน นี่น้ำพริกปลาทู นั่นเลย นี่น่ากิน นี่น้ำพริกปลาทู โอ้อันนี้น้ำพริกกะปิ นี่โอ้น่าน่ากินมากอ่ะ เขายังมีแบบว่าเป็นห่อหมกปลาทูด้วยเห็นไหม นี่นี่ดูเมนูแต่ละเมนูนะฮะ ซึ่งเขาก็จะมีแกงส้มชะอมไข่อุ้ยปลาสองตัวหนึ่งร้อยเนี่ยดูราคาเขาดิไข่เจียวชะอมยี่สิบห้าบาทเองอ่ะเห็นไหม ไม่แพงเลยเนี่ยเนี่ย ข้าวผัด อยู่ห้าสิบบาทเองแล้วก็มีเมนูเยอะแยะเลย ที่เกี่ยวกับปลาทูปลาทูนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสั่งกันเลยกันละกัน แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับ เมนูปลาทูนะฮะอันนี้ยำปลาทู และนี่ก็ชูชีปลาทูนะครับ แล้วนี่ก็ปลาทูทอด อันนี้ต้มยำปลาทูบอกเลยว่าน่ากินมากๆเราขอชิมก่อนก็แล้วกันนะฮะ แซ่บ เปรี้ยวรสชาติแบบว่า สะใจอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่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  ยำปลาทูว้าวรสชาติเจ้มจนแน่เลยอืม อืม อร่อยมาก อืมอืม อ่ะเอานี้ก่อนดีกว่าเนี่ย ขอขอชูชีปลาทูอีกที อืม อืม อืมอร่อย ปลาทูนี่ เราต้องฉีกแบบนี้นะฮะ เวลาเรากินนะ เราต้องฉีกแบบนี้อืมโอ้ยโอ้ยกรอบไปหมดเลยอ่ะเอาใหม่นะ อืม นี่ขอฉีกแบบนี้อุ๊ย อืม ชิม อืมหอมอ่ะหอมปลาทูทอดอร่อยเดี๋ยวขอกินก่อนเลยก็กันเนาะ โอเคจ้ะ นี่อันนี้เป็นลอดช่องตัวลอดช่องนะฮะ มาร้านนี้ต้องสั่งกินนะครับ อ่าลักษณะเหมือนลอดช่องวัดเจดเลย อืมว้าว แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการพามาชิมอ่าเมนูปลาทูที่อยู่ที่หัวหินนะครับก็จะแบบว่า เขาเรียกอะไรมีหลายๆเมนูเลยเรามาเที่ยวหัวหินแล้วต้องมาร้านนี้นะครับก็คือเป็นร้านปลาทูรวยนะครับสั่งเมนูปลาทูกินแล้วบรรยากาศเหมือนได้อยู่บ้านเลย ความรู้สึกว่ารสชาติเหมือนเราทำกินที่บ้านเลยอะอร่อยมากๆยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อเวลาพี่กายพาไปกินที่ไหนหรือพาไปเที่ยวอะไร สถานที่ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ช่วง กายพาชิมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ